นิทานเรื่องอะไร
กุ๋งกิ๋งไปโรงเรียน
กุ๋งกิ๋งไปโรงเรียน
เออีเอเอไก่โกงคอขันดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้ากุ๋งกิ๋งงัวเงียตอนนั้นนักสุหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยน่า
จ้า
แม่ปลุกลุกเถอะกุ๋งกิ๋งแค่เช้าจริงๆเลยนะลูกจ๋ารีบตื่นล้างหน้าแปรงฟันวันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ
จ้ะจำได้ไหม
กุ๋งกิ๋งตื่นขึ้นทันใดพนึกขึ้นได้มันเปิดเทอมนี่นา
รีบ
รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟันเร็วไวใส่ชุดนักเรียนใหม่เอาแป้งทาหน้า กุ๋งกิ๋งปีนปีนเสียงแตรรถดังรีบวิ่งหน้าตั้งไปก่อนนะแม่จ๋าตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่กุ๋งกิ๋งดีใจยิ้มแป้นลังล่า
จ้า กุ๋งกิ๋งขึ้นรถแล้ว
กุ๋งกิ๋งเดินเข้าประตูสวัสดีค่ะคุณครูหนูมาแล้วค่ะก็แถวร้องเพลงชาติไทยออกกำลังกายยืดแขนเหยียดขา
จ้ะ กุ๋งกิ๋งเข้าแถว
กิ๋งเข้าแถวแม่เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดีเจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดีชวนการระบายสีศิลปะหรรษาและสนุกกลางแจ้งตอนสายเล่นทรายไปขายไม้ลื่นชิงช้า
จ้ะ
ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้านกินข้าวกลางวันอร่อยดีจ้าเสร็จแล้วล้างหน้าเป็นแปรงฟันเปลี่ยนชุดนอนสีหวานปะแป้งเต็มหน้า
จ้ะ กุ๋งกิ๋งกินข้าว
กุ๋งกิ๋งกินข้าวแม่น้องร้องวงตรงนั้นคุณครูครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานแสน
นิทานหรรษา
นิทานหรรษาคุณครูใจดีเล่านิทานเรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางฟ้า
จ้ะครูเล่านิทาน
คุณครูเล่านิทาน
จ้ะ
ได้ฟังนิทานแสนสุขใจกิ่งหลับสบายสายลมพัดมาตื่นนอนตอนใกล้ใบคอเก็บที่นอนเรียบร้อยผัดแปลงเสื้อผ้า
จ้ะ
กุ๋งกิ๋งนอนอยู่แม่กุ๋งกิ๋งนอนแม่
จ้ะ
กุ๋งกิ๋งรีบตื่นแม่
อืม อ่ะ
คุณครูเปิดเพลงแสนสนุกกุ๋งกิ๋งรีบลุกยักย้ายซ้ายขวา ชวนเพื่อนๆมาเลิกระบำร้องเล่นเต้นรำลา
จ้า กุ๋งกิ๋งเต้นรำ
กุ๋งกิ๋งเต้นรำเลยแม่
อืม อ่ะ
เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านสนุกสนานทั้งวันกุ๋งกิ๋งยิ้มล่า ขึ้นรถยิ้มแย้มแจ่มใสโรงเรียนจ๋าบายบายวันนี้มาใหม่จ้า
จ้า
จบแล้วแม่
จบแล้ว